สวัสดีครับผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับก็คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนะนำไมโครโฟนตัวนี้กันนะครับเป็นไมโครโฟนรุ่นท็อปจากทาง Ulanzi นะครับณปัจจุบันนี้นะครับมาในรหัส UW นะครับ MIC สิบ ที นั่นเองนะครับโดยที่ ตัวไมค์ตัวนี้ก็เป็นตัวไมโครโฟนแบบไร้สายนะครับซึ่งอ่าเป็นรุ่นแพงของทาง Ulanzi เขาหลังจากที่ปล่อยตัวถูกออกมาแล้วก็ขายดิบขายดีนะตัวนี้ก็มาในรุ่น UW นะครับ MIC สิบ ที นะครับก่อนหน้านี้มีรุ่น เจ สิบเอ็ด กับ สิบสอง นะโดยที่ตัวรุ่นนี้นะครับมันก็จะมีอยู่ สามสี่ แบบเช่นกันนะครับอย่างวันที่ตัวที่ผมเอามาให้ดูตัวนี้จะเป็นแบบ Socket Type C นะครับ สำหรับอุปกรณ์ Type C ทั้งหลายโทรศัพท์ Type C ทั้งหลายนะแล้วก็ จะเป็นรุ่นที่เป็น Lightning ก็มีนะครับอันนี้คือแบบหนึ่งไมค์นะแล้วก็จะมีรุ่นอ่า ยี่สิบ ที อันหนึ่งก็จะเป็นแบบสองไมโครโฟนแต่ฟังก์ชันหลักๆเนี่ยเหมือนกันนะครับแค่แบบเป็นรุ่นหนึ่งไมค์กับสองไมค์ไม่งงเนาะประมาณนี้นะครับ กล่องเป็นแบบนี้นะครับด้านหน้าก็เป็นรูปสินค้าแบรนด์อยู่ตรงนี้นะครับชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะครับตัวเนี้ยผมลองแล้วนะครับเป็นไมโครโฟนไร้สายที่คุณภาพเสียงดีมากนะแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยมีระยะเวลานานนะครับส่งสัญญาณได้ไกลด้วยนะฮะวันนี้ผมลองแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญของรุ่นนี้อีกอย่างคือตัวมันเนี่ยสามารถ มีฟังก์ชันเสริมนะครับก็คือการนำ Memory Card ไปใส่ที่ไมค์แล้วใช้ตัวมันเป็นเครื่องบันทึกเสียงได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้กับตัว Receiver ก็ได้อันนี้เป็นจุดเด่นของเขาสำหรับรุ่นนี้นะ ก็ตรงนี้เป็นสเปคต่างๆของเขานะครับก็เดี๋ยวเอาเราที่เราต้องรู้แล้วกันเขาบอกว่าใช้เวลาชาร์จประมาณเก้าสิบนาทีนะครับแบตเตอรี่ในตลับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะครับ อ่าหนึ่งใน ในตลับเนี่ยสามารถชาร์จตัวส่งเนี่ยหรือตัวไมโครโฟนเนี่ยได้สามครั้งนะครับตรงนี้ก็เป็นรูปแบบการส่งสัญญาณนะครับ sampling rate อยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะฮะ อ่า ความถี่ที่ใช้ในการส่งสัญญาณคือใช้คลื่นความถี่แบบ สองจุดสี่ กิกนะครับ latency ยี่สิบห้า millisec ถือว่าน้อยนะครับต่ำมากแล้วก็ตอบสนองความถี่ได้น่ะยี่สิบนะครับถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์เลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใช้เวลาใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณแปดชั่วโมงแบตเตอรี่ในตัวไมค์เนี่ยมีสองร้อยสามสิบมิลลิแอมป์นะครับผมเอาคร่าวๆที่ ส่วนใหญ่จะรู้ต้องรู้กันละกันนะครับประมาณนี้นะ กล่องเป็นแบบนี้ตัวนี้ก็ให้อุปกรณ์ในกล่องมาค่อนข้างครบถ้วนนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูก่อนว่าให้อะไรมาในกล่องมั่งก็มีคู่มือหนึ่งเล่มนะครับแล้วก็มี Quick Setup นะครับสำหรับ Android อะไรอย่างเงี้ยนะครับอีกหนึ่งอันแต่ว่ามันเป็นภาษาจีนนะฮะ ประมาณนี้นะแต่มันก็มีภาษาอังกฤษเขียนอยู่นะกำกับอยู่ทุกอันนะครับ แบบนี้สำหรับในในโทรศัพท์บางรุ่นนะครับที่มันรองรับ โอ ที จี แต่ว่าต้องไปเปิดปิดอะไรก่อนการตั้งค่าแบบของ Android เขาก็มีแจ้งมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นการเอาไปใช้กับ Micro เอส ดี นะครับเพื่ออ่าเวลาเสียบเสร็จแล้วเราจะเอาไปลงที่คอมพิวเตอร์นะก็ส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ใช้กันนะตรงนี้นะฮะแต่เป็นฟังก์ชันเสริมนะส่วนมากก็คงซื้อมาใช้กับโทรศัพท์มือถือแหละนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จแบบ Type C มา หนึ่ง เส้นนะฮะมีหูฟังนะครับหนึ่งอันนะครับสำหรับใช้มอนิเตอร์เสียงนะครับซึ่งเขาให้มาเลยหรือว่าถ้าเรามีหูฟังอยู่แล้วเราก็สามารถเอามาเสียบใช้ได้นะครับเป็นแบบสาม pin แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไอ้ขนๆเนี่ยนะครับ windshield มาอีกหนึ่งอันสำหรับประกอบที่ตัวไมโครโฟนนะครับเพื่อกันเสียงลมในกรณีที่ทำงาน outdoor และลมแรงๆนั่นเองนะฮะตัวไมโครโฟนหน้าตาเป็นแบบนี้มันอยู่ในตลับนะครับแบบนี้นะตัวตลับก็เป็นสีดำด้านล่างเรียบหน้าตาตลับเนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบ อ่าคล้ายๆพวกอ่าหูฟังบลูทูธนะฮะหน้าตาประมาณนี้นะครับกล่องเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมีแบรนด์เขียนอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มีไฟสถานะนะครับเปิดปิดไฟก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นบานพับนะครับเป็นโลหะนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีชื่อรุ่นอะไรต่างๆนะครับเขาก็ใช้เป็นการติดสติ๊กเกอร์บอกไว้ใต้ล่างอยู่ตรงนี้นะครับมาดูที่ตัวไมโครโฟนกันก่อนนะครับ ตัวไมโครโฟนเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นที่ผมเอามาวันนี้เป็นรุ่น Type C นะครับตัวภาครับนะครับหรือตัว receiver เนี่ยซ็อกเก็ตนี่ก็จะเป็น Type C คือมันดึงออกเปลี่ยนไม่ได้นะฮะอ่าถ้ามันมาเป็น Type C ก็คือเป็น Type C นะครับ แต่ว่าท่านที่เอาไปใช้กับพวก Lightning ก็ต้องซื้อเป็นรุ่น Lightning นะก็จะราคาแพงกว่านิดหน่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวไมโครโฟนตัวไมโครโฟนเนี่ยทำมาดูดีนะครับแบตเตอรี่เยอะทีเดียวนะครับมีน้ำหนักนะไฟสถานะจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่ามีปุ่มนะครับสำหรับบันทึกนะครับในกรณีที่เราใส่การ์ดใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้ปุ่มนี้ในการบันทึกและหยุดบันทึกนะครับรวมถึงเป็นการสั่งเปิดปิดเครื่องได้ในกรณีที่อ่ามันอยู่นอกตลับแบบนี้เราสามารถกดปิดตรงนี้ได้นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนของไมค์นะครับที่ใช้รับเสียง แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นส่วนของคลิปเหน็บนะครับที่เอาไว้หนีบปกเสื้ออะไรประมาณนี้ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่การ์ดนะครับเปิดขึ้นมา สามารถเอา การ์ดแบบ micro เอส ดี ใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไมโครโฟนตัวนี้มันก็เป็นไมโครโฟนที่ใช้งานได้ง่ายๆนะครับแบบ plug and play เดี๋ยวผมจะลองให้ดูสั้นๆนะครับ โอเคอันนี้คือผมจะมาลองกับคือสาเหตุที่ต้องซื้อไมค์ตัวนี้มาเนี่ยจริงๆก็มาจากว่าผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะครับแล้ว มันไม่ใช้ Lightning แล้วนะครับก็คือตระกูล iPhone สิบห้า นั่นเองนะครับ iPhone สิบห้า Pro Max นะซึ่งอ่ามันไม่สามารถจะไปใช้ Socket Lightning แบบเดิมได้แล้วนะครับผมก็จะต้องเปลี่ยนไออุปกรณ์ใหม่ที่ใช้งานอยู่เนี่ยเป็นแบบ Type C นะครับสำหรับวิธีการใช้แบบง่ายๆนะก็คือเราเอาแค่ transmit เอ่อตัว receiver เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แค่นี้เองนะฮะไฟมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกันเองนะครับแค่นี้ก็จะใช้งานได้แล้วจะสังเกตว่าอันนี้คือผม test ให้ดูในโปรแกรมวิดีโอที่ผมใช้ประจำนะครับเป็น Filmic Pro นะนี่นะครับจะขึ้นบอกเลยว่าตำแหน่งไมค์ตรงนี้มันจะขึ้นว่า external ก็คือตอนนี้มันใช้ไมค์แหล่งกำเนิดเสียงภายนอกอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเป่าลมให้ดู เห็นนะฮะ นี่นะก็คือมันรับเสียงจากไมค์ตัวนี้นั่นเอง นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมดึงออกให้ดูนะ เวลาเราดึงออกเราไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่าใช้ไมโครโฟนด้านหลังแบบนี้ นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ลองแล้วกับ iPhone สิบห้า นะครับ สองสาม คลิปให้หลังมาเนี่ยก็ใช้ไมค์ตัวนี้บันทึกและเสียงค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Ulanzi นะครับอ่า ยู ดับเบิลยู นะครับ U หรือ ยู ดับเบิลยู นะ เอ็ม ไอ ซี สิบ ที นะครับสำหรับอ่าราคาจำหน่ายของรุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นไมค์ราคากลางๆนะ คือจะไม่แพงแพงเท่ายี่ห้อพวก high-end นะครับ แต่ว่าก็จะไม่ได้ถูกแบบหลักร้อยแล้ว แต่ว่ามันแลกมากับคุณภาพเสียงอะไรที่ดีกว่ารุ่นถูกเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงอย่างนี้ ตอนนี้คลิปนะครับ ผมพยายามจะทำให้คลิปหลักๆที่แนะนำสินค้ามันสั้นลงแล้วกันนะครับ เพื่อความกระชับนะ แล้วก็ส่วนคลิปวิธีการใช้งานโดยละเอียดเดี๋ยวผมทำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งต่อกันนี่แหละ แต่ว่าสำหรับท่านที่ ดูแค่หน้าตาสินค้าอะไรอย่างเงี้ยกำลังตัดสินใจซื้อจะได้ไม่ต้องดูคลิปยืดยาวนะ ก็กะว่าถัดจากนี้ไปนะครับ สินค้าพวกที่มีรายละเอียดก็จะปรับปรับรูปแบบคลิปเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันกระชับแล้วก็ดูสั้นๆกันนะครับ ก็ดีไม่ดียังไงก็ลองติชมมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะทำแยกกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ก็เช่นเคยนะ ถ้าสนใจสินค้าก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายต่างๆของเรานะ ในส่วนของ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Shopee นะครับ ซึ่งก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้ ผมมีทีมงานนะครับ คอยอัพสินค้าเรื่อยๆ ลองแวะเข้าไปดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
อ่าคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปทดสอบเสียงนะครับ Ulanzi M ยู ดับเบิลยู นะครับ เอ็ม ไอ ซี สิบ ที นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไมค์ที่ผมลองแล้วนะครับ คุณภาพเสียงดีมากขอเหน็บที่เสื้อก่อนนะ อันนี้เป็นเสียงท่ามกลางการจราจรนะครับ ที่เดิมเลยนี่ ก็ ปริมาณรถหลวมๆนะครับ แต่วิ่งกันเร็วเสียงตรงนี้ก็ดังพอสมควรนะครับ อ่าเสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมยืนพูดอยู่ริมถนนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเทสให้ดูอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดีครับ อ่า เสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าคุณภาพเสียงตัวนี้ดีทีเดียวนะครับ เป็นไมค์รุ่นแพงของทาง Ulanzi เขานะ ก็คุณภาพเสียงที่ได้ก็ตามในคลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ